สวัสดีค่ะ อยู่กับดิวนะคะ นี่ค่ะแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ วันนี้มีนัดดินเนอร์นอกบ้านค่ะ แต่นี่เลยตอนนี้ก็คือเย็นมากแล้ว แต่เราก็ต้องขาดตัวนี้ไม่ได้ค่ะ Sun Protection Mist เอ แปด Beauty by ดิว อริสรานะคะทำไมเย็นแล้วยังต้องฉีดสเปรย์กันแดด เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะสเปรย์กันแดดตัวนี้นะคะ ไม่ใช่กันแค่แสงแดดอย่างเดียว แต่กันจากแสงโทรศัพท์ด้วยแสงไฟต่างๆ หรือว่าแบบเวลาบางครั้งที่เราเล่นหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยมันมีแสงรบกวนทำให้หน้าเราเนี่ยเกิดเอฟเฟกต์ได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้อง protect ไปก่อนนะคะ มา แต่นี้เดี๋ยวจะให้ดูหน้าใกล้ๆ อันนี้คือหน้าที่แต่งเสร็จแล้ว เห็นปะ มันก็คือมีความเงาจาก shimmer หรืออะไร แต่ดิวเชื่อว่าหลังฉีด ทุกคนจะเห็นความแตกต่างจากสเปรย์อันนี้นะคะเขย่าก่อนนี้คือเพิ่งเปิดขวดใหม่เลยนะ นี่ โอเค อืม ฟุ้งไหมคะ ฟุ้งทางหน้าแล้วก็หน้าก็ดูมีความเงาขึ้น แต่ไม่ได้เงาแบบเมือกแต่เงาแบบฉ่ำน้ำขึ้นนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีไปหาซื้อมาใช้กันนะคะ เอ แปด Beauty by ดิว อริสรา Sun Protection Mist ค่ะ